เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนเลว เขาแค่รู้สึกว่า โลกนี้มันทำให้เขาโมโหบ่อยเกินไป เหมือนทุกอย่างรอบตัวคอยกดปุ่มอารมณ์ของเขาอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่บางวันเขาก็แค่อยากใช้ชีวิตเงียบๆ ให้มันผ่านไป โดยไม่ต้องมีอะไรเดือดร้อน
รถติดแค่ไม่กี่นาที ใจเขาก็เริ่มร้อน เสียงแตร รถเบียด เวลาที่เหมือนถูกแย่งไป ทั้งที่เรื่องมันเล็กนิดเดียว แต่ความหงุดหงิดกลับใหญ่เกินกว่าจะมองข้าม พอถึงที่ทำงาน งานก็เร่ง เสียงเรียก เสียงสั่ง เดดไลน์ที่ไม่มีใครรอ ข้างนอกดูเหมือนเขายังไหว แต่ข้างในใจมันเริ่มตามไม่ทันแล้ว
บางครั้งแค่คำพูดไม่กี่คำที่ไม่ได้ตั้งใจร้าย แต่สำหรับเขามันเหมือนถูกแทงซ้ำในวันที่ใจอ่อนล้าอยู่แล้ว แล้วมันก็เกิดขึ้น ความโกรธพุ่งขึ้นมาเร็วมาก เร็วจนไม่มีเวลาคิด เร็วจนคำพูดแรงๆ หลุดออกไปก่อนสติจะทันตาม และทุกครั้งที่มันเกิด เขามักจะเสียใจทีหลังเสมอ หลังจากทุกอย่างจบลง บ้านกลับเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงเถียง ไม่มีเสียงโกรธ มีแค่ความเงียบกับใจที่หนักอึ้ง จนแทบหายใจไม่ออก เขานั่งอยู่คนเดียว แล้วถามตัวเองเบาๆ ทำไมกูถึงเป็นแบบนี้วะ ไม่ใช่คำถามเพื่อโทษใคร แต่เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มมองกลับมาที่ตัวเอง เขาเพิ่งสังเกตว่าทุกครั้งที่เขาโมโห มันมักเกิดขึ้นหลังจากที่เขาอดทนมานานแล้ว อดทนกับงาน อดทนกับความคาดหวัง อดทนกับการต้องเข้มแข็ง ทั้งที่ข้างในเหนื่อยมาก
วันหนึ่ง เขาได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ใครสักคนฟัง โดยไม่แก้ตัว ไม่ปกปิด ไม่พยายามทำให้ตัวเองดูดี แค่พูดออกมาตามจริง ว่าเขาไม่ไหวแล้ว
ผู้ใหญ่คนนั้นพูดกับเขาเบาๆว่า คนขี้โมโหไม่ใช่คนใจร้าย แต่เป็นคนที่เจ็บง่าย และไม่รู้จะดูแลแผลในใจยังไง ประโยคนั้นไม่ได้สอน ไม่ได้ตัดสิน แต่มันทำให้เขานิ่งไปนาน เขาไม่ได้เปลี่ยนทันที เขายังโมโห ยังหงุดหงิด ยังพลาดอยู่บ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือ เขาเริ่มรู้ตัวได้เร็วขึ้นกว่าเดิม
บางครั้งเขาหยุดก่อนจะพูด ทั้งที่อยากตะโกน บางครั้งเขาเดินออกมาเพื่อให้ใจได้หายใจ เขาเริ่มเข้าใจว่าการหยุดไม่ใช่การแพ้
เขาเริ่มขอโทษได้เร็วขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่อยากทำร้ายคนที่เขารัก ด้วยอารมณ์ที่ยังไม่จัดการ
และที่สำคัญที่สุด เขาเลิกเกลียดตัวเองเพียงเพราะตัวเองยังพลาด เขาเริ่มให้อภัยตัวเองในวันที่ยังจัดการอารมณ์ไม่เก่ง
แค่รู้ทันอารมณ์ แค่หยุดก่อนจะระเบิด ใจก็เริ่มเบาลงแล้ว ไม่ได้หายทันที แต่ดีขึ้นทีละนิด
ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าคนขี้โมโห อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองแรงเกินไป บางทีคุณอาจแค่เหนื่อยมานาน และยังไม่เคยได้พักจริงๆ ความโกรธไม่ใช่ตัวตน แต่มันคือสัญญาณว่าใจต้องการการดูแล และนี่แหละคือบุญภาสุข ความสว่างที่เกิดจากการไม่ทำร้ายใจตัวเองอีกต่อไป